สวัสดีสมาชิกแฟนบอลมวยทุกท่านนะครับช่องวิเคราะห์มวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์คาดการณ์ความน่าจะเป็นของศึก True for You มวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 22 ธันวาคม 2566 ครับ ก็นะครับเหมือนเช่นเดิมก่อนจะไปรับชมรับฟังการวิเคราะห์วิจารณ์ครับฝากแฟนมวยนะครับสายลุ้นสายเชียร์นะครับอยากเล่นอยากลุ้นอยากเชียร์ครับมวยพักยก 2 4 ครับสปอนเซอร์ใจดีของเราเปิดให้ลุ้นเปิดให้เล่นเปิดให้เชียร์ทุกยกออกตัวได้ทุกคู่ออกตัวได้ทุกยกครับ มวยพักยก 2 4 ครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเรทราคาจากสนามบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัย สมาชิกแฟนบัตรมวยนะครับท่านใดอยากเป็นสมาชิกนะครับสนใจนะครับก็ add ไลน์ไปนะครับที่ @pk24 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ @pk24 ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดประจำสัปดาห์นี้ครับพิกัด 115 ปอนด์1อุบลอึ่ง1อำนาจอึ่งอุบลนะครับเจอกับเพชรตรีสิทธิ์เจแดงพิกัด 115 ปอนด์เจ้าหนึ่งอำนาจครับมวยอำนาจเจริญครับซ้อมที่ค่ายมวยอึ่งอุบลอายุ 17 ครับปีนี้สูง 175 เซนติเมตรเป็นมวยขวานะครับรูปร่างสูงใหญ่ยาวเข่าแหลมเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในล็อกคอเสียบแหลมเตะตั้งขวางคานะครับปลายแข็งแกร่งแข็งแรงหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีล่าสุดนะครับก็เพิ่งชนะน็อกยก 3 เพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งมาที่รังสิตครับเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2566 วันนั้นต่อย 112 ปอนด์ คู่ชกครับเพชรตรีสิทธิ์เจ๊แดง <coughs> มวยแม่ฮ่องสอนซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์เจ๊แดงอายุ 21 ปีสูง 160 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงต่อยมานานประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเดินได้ถอยเป็นนะครับเตะหนักต่อยแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งหมัดหนักศอกคม ล่าสุดนะครับฟอร์มดีครับชนะน็อกยก 2 ลูกกรอกเพชรพอหลักบุญที่ราชดำเนินครับเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 ต่อยไว้ 115 ปอนด์คู่นี้นะครับ <coughs> หนึ่งอำนาจได้เปรียบส่วนสูงนะครับ แต่ว่ากระดูกเป็นรองส่วนตัวผมชอบที่หนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับน่าจะอาศัยสภาพร่างกายที่ดีกว่าบวกกับรูปร่างนะครับที่สูงใหญ่ยาวโตกว่ากันเยอะพอสมควรเอาชนะเพชรตีสิทธิ์เจ๊แดงไปได้ครับ <coughs> คู่ที่ 2ยอดเล็กสิงห์สลามเจอกันกับลุงเรืองเล็กนุ่มนิ่ม TN มวยไทยพิกัด 122 ปอนด์ครับยอดเล็กสิงห์สอนรามนะครับมวยจากสงขลาซ้อมเพชรยินดีอะคาเดมี่เก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงปีนี้ 23 ปีสูง 170 เซนติเมตรประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องมีทุกลูกนะครับเดินได้ถอยเป็นเตะต่อยรุนแรงวงในล็อก ปั้มตีแข็งแกร่งนะครับฟันศอกอันตรายล่าสุดนะครับหยุดไปนานหายไปนานล่าสุดเพิ่งจะกลับมาเอาชนะน็อกยก 2 เพชรขวัญชัยเพชรสุภานันท์ที่รังสิตเอาไว้เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 ต่อย 125 ปอนด์ครับส่วนคู่ชกครับลุงเล็กนุ่มนิ่ม TN มวยไทย ดาวรุ่งฟอร์มดีครับจากอุบลราชธานีซ้อมค่ายมวย TN มวยไทยปีนี้อายุ 18 ครับสูง 165 เซนติเมตรเป็นมวยขวาเปิดเกมเดินเตะขวาต่อยขวาฮุกซ้ายแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งหมัดหนักศอกแรงครับบูสู้หัวใจเกินร้อยแต่ว่าถ้าถนนอดทนยังไม่ค่อยเท่าไหร่ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรธรรมราชศักดิ์สวินที่รังสิตเอาไว้ครับเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2566 คู่นี้ครับทัศนมุมมองผมมองไปที่ยอดเล็กสิงห์สอนรามนะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่ามีการเคลื่อนไหวไว้แล้วหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ ดีกว่าด้วยนะครับจะเป็นฝ่ายชนะลุงเรืองเล็ก TN มวยไทยครับ คู่ที่ 3 สายเพชรก้องธรณีมวยไทยเจอกับมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองพิกัด 109 ปอนด์เจ้าสายเพชรก้องธรณีมวยไทยนะครับขึ้นมาใหม่ๆน่าจับตามาก มวยจากขอนแก่นตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณยิม ปีนี้ 16 17 ปีนะครับสูง 165 เซนติเมตรเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเดินสาดแข้งเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันขยันออกอาวุธฟันศอกแม่นคมกระดูกประสบการณ์ใช้ได้ครับ ล่าสุดนะครับแพ้น็อกยก 3 จิ๊กซอว์ออโต้อาวันที่รังสิต 21 พฤศจิกายน 2566 ต่อยไว้ 108 ปอนด์ คู่ชกครับมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองดาวรุ่งฟอร์มดีเช่นกันอนาคตไกลในศึกในสายเพชรยินดีครับมวยจากเพชรบูรณ์ซ้อมที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมือง 18 ปี 170 เซนติเมตรครับมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องมีทุกลูกเตะได้ทั้งตีนซ้ายตีนขวา พลิ้วหลากอาวุธหลากหลายเตะต่อยแรงฉลาดหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีหมัดหนักศอกคมวงในมีกดแขนขวางสู้นะครับ ล่าสุดเลยชนะคะแนนภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทเอาไว้ที่รังสิตนะครับ 24 พฤศจิกายน 2566 ต่อยไว้ 110 ปอนด์คู่นี้มุมมองผมนะครับชอบไปที่มาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ ก็มีสู้นะครับไม่แพ้นอกมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับและที่สำคัญคือถ้าถนนอดทนดีกว่า จะเป็นฝ่ายเอาชนะสายเพชรก้องธรณีมวยไทยครับปิดท้ายกันที่คู่เอกครับประจำสัปดาห์นี้ยอดธงสจโต้งปาจีนเจอกันกับปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับพิกัด 129 ปอนด์เจ้ายอดธงสจโต้งปาจีนมวยแปดริ้วนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอมีอนันต์ 20 ปีครับปีนี้สูงใหญ่ยาวทีเดียวครับ 177 เซนติเมตรเป็นมวยถนัดซ้าย จังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องตั้งรับจับทางดักสาดแข้งซ้ายต่อยซ้ายแรงวงในขวางแทงนะครับสลับกับล็อกปั้มตีหมัดหนักศอกคม ล่าสุดชนะคะแนนปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับที่ราชดำเนินเอาไว้เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 66 นะครับวันนั้นต่อย 131 ปอนด์ คู่ชกครับคู่ปรับคนเดิมปาฏิหาริย์พอหลักบุญมวยอุบลไปซ้อมที่ขอนแก่นที่ค่ายพอหลักบุญครับปีนี้ 22 ปีสูง 175 เซนติเมตรรูปร่างสูงยาวเหมือนกันนะครับประเภทมวยเข่าเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในคีบค้ำดันแทงแรงบู๊สู้ดีนะครับดุดันฟันศอกอันตรายปลายแข็งแกร่ง ล่าสุดชนะคะแนนอีสานเหนือโชติบางแสนที่รังสิตเอาไว้เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 ต่อย 129 ปอนด์นะครับคู่นี้ก็ สูงใหญ่ยาวทั้งคู่นะครับผมชอบไปที่ยอดธงสจโต้งปาจีนครับมองว่าหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ ดีกว่าหลากหลายนะครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะปาฏิหาริย์พอหลักบุญไปได้ครับ2ตัวยก 2 ตัวฝากนะครับมอบให้แฟนหมัดมวยครับมอบไปที่คู่แรก มอบไปที่ตัวแรกครับคู่ที่2ครับยอดเล็กสิงห์สอนรามนะครับเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงถึงจะหยุดไปนานหายไปนานแต่มีการเคลื่อนไหวไปแล้วครับจะชนะรุ่งเรืองเล็กที่นุ่มนิ่ม TN มวยไทยครับ ตัวที่2ครับชอบไปที่มาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกัน แต่นะครับเบียดเสียดสีการยืนระยะดีกว่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะสายเพชรก้องธรณีมวยไทยครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องวิเคราะห์มวยไทยเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ